จ้า สวัสดีตอนเช้านะคะ ล่าสุดเนาะจ้า เฮาพ้อนิ่มเนาะจ้ะ มาเฮ็ดรังใส่ต้นบักทันเฮา หลังจากที่เฮาฉีดพ่นยาเนาะค่ะ ไปเมื่อวาน ก็มาย่างเบิ่งยามมื้อเช้าจ้ะ พ้อนิ่มเนาะจ้ะ ขนาดเฮาฉีดยาไปเนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่สวนเนาะจ้ะ ใช้ยาของยูนิไลฟ์เนาะจ้ะ เขาจะบ่เป็นอันตรายต่อผึ้งต่อนิ่มจ้ะ ต่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะจ้ะ เพราะว่าผึ้งนิ่มเนี่ยจะมาซอยผสมเกสรให้ต้นพุทราเฮาติดหน่วยติดดอกติดหน่วยจ้ะ เขาจะบ่เป็นอันตรายต่อผึ้งต่อนิ่มเนาะจ้ะ ปลอดภัยจ้ะ เป็นยาที่ค่อนข้างปลอดภัยเนาะจ้ะ ได้มาตรฐาน พามึงรอบๆจ้ะ เดี๋ยวจะพามึงรอบๆตอนเช้าเนาะจ้ะ โซนที่เหลืองก็กำลังจะเขียวขึ้นเนาะค่ะ เพราะว่าฉีดให้ปุ๋ยแล้วก็ฉีดบำรุงเขาค่ะ นี่จ้ะ โซนที่เขาเลี้ยงกำลังเขียวจ้ะ มาเมืองก็สิแปลกตาขึ้นนิดนึงจ้ะ เพราะว่ามันกำลังเขียวขึ้นเนาะค่ะ ต้นเหลืองเขาก็หน่วยหลายอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่ารสชาติน่ะสิบ่แซ่บปานใด เพราะว่าเขาเหลืองเนาะจ้ะ จ้ะ ต้นนี้ก็กำลังร่วงเนาะจ้ะ ลูกเหลือง กำลังเขียวจ้ะ ใบก็หยุดร่วงแล้ว ก่อนหน้านี้ใบร่วงเนาะจ้ะ ตอนนี้ใบเขาหยุดร่วงแล้ว เขากำลังฟื้นฟูจ้ะ กำลังฉีดบำรุงใส่ปุ๋ยให้เขา เดี๋ยวจะขึ้นให้มึงเนาะจ้ะว่าเฮาฉีดอิหยังไปแน่เนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะประมาณนี้ที่เฮาฉีดไปเนาะจ้ะ เป็นผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลเนาะจ้ะ ก็สิมียาป้องกันแมลงจ้ะ แมลงวันทอง แมลงพวกแมลงปีกแข็ง เพลี้ยไฟลายแดง พวกเพลี้ยต่างๆนะจ๊ะ แล้วก็มีอาหารพืชจ้ะ บำรุงดินนะจ๊ะ ฮิวมิกบำรุงดิน แล้วก็แคลเซียมโบรอน นีโอซิงค์ นีโอไมเนอร์ นีโอไฟ นีโอเค ยูนิแพน แดง ยูนิฟอสเค ค่ะ เป็นปุ๋ยเกตนะจ๊ะ ปุ๋ยเกตยูนิไลค่ะ แล้วก็มีปุ๋ยเกตของเรือใบนะคะ เรือใบไข่มุก สูตร ยี่สิบห้า ห้าห้า นะจ๊ะ สารจับใบค่ะ คัฟเวอร์กรีน บูมแปดแปดค่ะ อันนี้สร้างขวดหน่อยนะจ๊ะ หก น่าจะหกร้อยห้าสิบจ้ะ ซีวิวนี่ก็ใส่ขวดที่สองแล้วเด้อจ้ะ กะจะมีประมาณนี้จ้ะ ก็จะมีตัวคุมไข่ คุมไข่จ้ะ คุมไข่หนอน อันนี้ป้องกันแมลงวันทองจ้ะ ไตฟอร์ด ป้องกันเชื้อราเนาะจ้ะ ตัวนี้ลืมเอาออกมาเนาะจ้ะ บิสโชจ้ะ จะเป็นผงเนาะจ้ะ ยาป้องกันจ้ะ ป้องกันเชื้อรา จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ ที่เฮาฉีดไป ต้นนี้เขาก็เหลืองแล้วจ้ะ แต่ว่าหน่วยเขาก็ยังหลายอยู่ เขาก็ติดหน่วยหลายอยู่จ้ะ นี่จ้ะ กำลังเขียว เมื่อนั้นก็ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ มันเหลือง เพราะว่าเทียบกันกับต้นนี้จ้ะ ต้นนี้ก็